สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อขวัญณดานะคะ นามสกุลก่อผล ตอนนี้อายุ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ย่าง ห้าสิบแปด เป็นคนนนทบุรีค่ะ ดิฉันมีสุข เอ่อ มีปัญหาสุขภาพ คือเป็นโรค SLE แล้วก็รักษา ก่อนหน้านี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็ทานยาของทางโรง โรงพยาบาลจะเป็นพวกยากดภูมิ เป็นยาสเตียรอยด์ ซึ่งพอทานยาของทางโรงพยาบาลแล้ว ดิฉันจะรู้สึกว่าดิฉันอาการแย่ขึ้น แย่ แย่ แย่ลงมาก เพราะว่า เอ่อ อาจจะเป็นเพราะยาทางโรงพยาบาล เอ่อ เป็น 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 เป็นยาที่แรง ดิฉันก็เลยรับไม่ได้ จนกระทั่งต้องขวนขวายไปหาผลิตภัณฑ์ตัวอื่น สมุนไพรตัวอื่น แต่ปรากฏว่า เอ่อ ตัวอื่นๆใน ใน ใน ในที่ใครบอกว่าอันนั้นดี อันนี้ดี แต่ปรากฏว่ามัน มันก็ไม่ได้ผลนะ เออ ก็เป็น เป็นหายหายอะค่ะ แล้วก็ ในที่สุด ก็เลยลองค้นหาดูในเน็ต ก็มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ เอ็น วี เจ็ด ดิฉันก็เลยลองเปิดใจโทร โทรไปที่บริษัทนี้นะคะ เพื่อคุยกับเจ้าหน้าที่ และปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ น่ารักทุกคน ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา จนดิฉันกล้าที่จะเปิดใจ เพื่อที่จะซื้อมาทาน ปรากฏว่าดิฉันทานได้ระยะหนึ่งก็คือคงจะเป็นชุดที่สอง ที่สาม อาการของดิฉันซึ่งก่อนหน้านี้จะมีอาการผมร่วง เวียนหัวปวดหัวเป็นประจำ มีไข้ต่ำๆ แล้วก็น้ำหนักลด ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว มีอาการคันตามผิวหนังทั่ว ทั่วทั้งตัวทั้ง ทั้ง ทั้ง ทั้งตัวเลย ทำให้ดิฉัน ทุกข์ทรมาน แล้วก็ มีอาการปวดเมื่อยแทบจะเดิน เดินไปไหนไม่ไหว และดิฉันก็ไม่เคยที่จะออกไปไหน เพราะกลัว ก็อยู่แต่ในบ้าน จนกระทั่งเมื่อได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นะคะ เป็นกล่อง อ่า เป็นชุดที่สาม ดิฉัน อาการที่ดิฉันกล่าวไว้ เมื่อสักครู่นี้ก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น ผมร่วงน้อยลง ทานข้าวได้เยอะ จากที่นอนไม่หลับนอนแค่คืนละหนึ่งถึงสองชั่วโมง ก็กลายเป็นหลับยาวหลับลึก เมื่อคนเราเมื่อ เมื่อมันหลับดีหลับลึกหลับ หลับได้นาน สุขภาพเราก็จะดีตามมา นี่คือสิ่งที่ทำให้ดิฉัน ดีใจมาก แล้วก็น้ำหนักที่เคยลดเหลือห้าสิบ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นน้ำหนักเดิมในปกติของดิฉัน แล้วก็ ส่วน ดิฉันสามารถไปไหนมาไหนได้ปกติเหมือนกับคนที่ที่ไม่เคยเป็นอะไรมาก่อน แล้วเจอเพื่อนเจอคนรู้จักก็มักจะทักว่าเฮ้ยหายดีแล้วเหรอตอนนี้ดูดูหน้าตามีน้ำมีนวลขึ้นนะดูสดใส ดูเหมือนคน ไม่เคยป่วยไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นโรคนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำมันมันเลยทำให้ดิฉันรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าดิฉันไม่ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ป่านนี้ดิฉันจะเป็นยังไงบ้างก็ยังไม่รู้แล้วก็ขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่ที่ให้คำแนะนำปรึกษาแล้วดิฉันก็ปฏิบัติตามที่ทางเจ้าหน้าที่เขาแนะนำเลยทำให้อาการของดิฉันวันนี้รู้สึกว่าดิฉันดีขึ้นมากเกือบจะเป็นปกติแล้วดิฉันคิดว่าถ้าดิฉันเป็นปกติหายเป็นปกติดิฉันก็จะทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพื่อดูแลสุขภาพต่อไป นะคะแล้วก็ ดิฉันก็ขอฝากไปทุกๆคนที่มีปัญหาทางสุขภาพแล้วก็ที่เป็นอาอาจจะเป็นโรคเดียวกับดิฉันคือ SLE ก็อย่าลืมนะคะคุณต้องเปิดใจทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่าร่างกายของคุณดีดีขึ้นมากหายจากโรคที่คุณเป็นจริงๆค่ะอันนี้ดิฉัน ประสบกับตัวเองก็จึงแนะนำอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีเหมือนดิฉันตอนนี้ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรตอนนี้ดิฉัน ปกติแล้วนะคะเริ่มจะปกติมากแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะเจ้าหน้าที่ทุกคนและก็ผลิตภัณฑ์ เอ็น วี เจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พักสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาผมยังทิ้งท้ายเอาไว้เรื่องเกี่ยวกับแรปเปอร์นะเดี๋ยวขอย่อๆช่วงหน้า